สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เกิดเหตุสะพานคาโรล่าในเมืองเดรสเดนของเยอรมนีพังถล่มส่งผลให้การจราจรในเมืองนี้หยุดชะงักรวมถึงระบบรถรางและเรือเนื่องจากสะพานแห่งนี้เป็นเส้นทางการเดินทางหลักระหว่างย่านเมืองเก่าและย่านเมืองใหม่ของเมืองเดรสเดนที่เปรียบเสมือนเป็นเส้นชีวิตของผู้คนทั้งในด้านเศรษฐกิจและวัฒนธรรมของเมืองโดยสะพานแห่งนี้เป็นเส้นทางเชื่อมต่อที่สำคัญที่สุดในแนวเหนือและแนวใต้ซึ่งเป็นทางหลวงหลักของรัฐบาลกลางโดยมีทั้งผู้ที่ขับรถยนต์คนเดินเท้าและนักปั่นจักรยานจำนวนมากที่ใช้สะพานแห่งนี้ นอกจากนี้ในเมืองหลวงยังต้องประสบกับภาวะขาดแคลนน้ำอุ่นเนื่องจากท่อส่งความร้อนขนาดใหญ่2ท่อได้เกิดแตกในระหว่างที่สะพานถล่มอีกด้วย โดยนายกเทศมนตรีเมืองเดรสเดนนายดรักฮิลได้ออกมาระบุว่ายังไม่มีการรายงานถึงผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุดังกล่าว ในขณะที่ทางด้านของโฆษกของสำนักงานถนนและวิศวกรรมโยธาของเมืองเดรสเดนซีโมนพรูเฟอร์กล่าวว่าเนื่องจากสะพานแห่งนี้ได้รับการตรวจสอบอยู่บ่อยครั้งและต่อเนื่องจึงทำให้ทุกคนนั้นตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจึงทำให้ต้องมีการสืบสวนอย่างเร่งด่วนเพื่อหาสาเหตุการถล่มให้ได้โดยเร็วโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจยังถือว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ระบุว่าเป็นอุบัติเหตุและระบุว่ายังไม่มีหลักฐานใดๆที่บ่งชี้ว่ามีการก่ออาชญากรรมเกิดขึ้นอย่างไรก็ตามแผนในการบูรณาการและซ่อมแซมสะพานดังกล่าวมีกำหนดขึ้นในปีหน้าอีกด้วย